ทดสอบ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน
อันนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคน
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ย
วันนี้เป็นวันของเด็กๆนะคะคุณเก๋
วนะคะก๋วยเตี๋ยวทางโรงเรียนเรานะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะโรงเรียนของเราได้จัด
ก๋วยเตี๋ยวทางโรงเรียนเรานะคะ
กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ซึ่งโรงเรียนของเราไม่เพียงแต่จะจัดให้เฉพาะนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยสนามทรายต่างๆมากมาย
ท่านผอ.นะคะท่านผอ.ชัดชัยนะคะ อันนี้
มามอบให้กับนักเรียนของเราและเด็กๆของเราในชุมชนบ้านห้วยสนามทรายค่ะมีใครบ้างคะครูเปิ้ล
คือผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ปกครองนะคะ เอามาให้น้องๆเขานะคะ
จะเป็นซุ้มอาหารของเราผู้ปกครองพ่อแม่ของพวกเราเองนะคะ
บรรยากาศโดยรอบนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสลัดส้มตำน้ำเครื่องดื่มนะคะ วันนี้
<laughs>
เราจะมารับความสนุกพร้อมกับ
บรรยากาศโดยรอบนะคะ
อิ่มเอมอิ่มท้องด้วยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุน ของขวัญของจะมีซุ้มอาหาร นอกจากนั้นก็จะมีขนมเครื่องดื่มนะคะ จากแม่น้องไตตัน
บรรยากาศโดยรอบนะคะ
ร้านสว่างพาณิชย์ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ซุ้มข้าวผัดแม่น้องอุ้มนะคะ ซุ้มไอศครีมจากกองทุนหมู่บ้านนะคะ ที่สนับสนุนทั้งขนมหวานและทุนการศึกษาสำหรับ ลูกหลาน
มีซุ้มก๋วยเตี๋ยวจากท่านผอ.นี้นะคะ
อันนี้น้ำนะคะน้ำสำหรับ
คุณแม่น้องเดียว
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ปกครองนะคะให้น้องๆเขาเนาะค่ะ
น้องบิ๊กเอ็มน้องไทโร่ ครอบครัวน้องอัพ
อันนี้ทอดลูกชิ้นนะคะจากผู้ปกครองกลุ่มผู้ปกครองนะคะ
ขนมได้รับประทานขนมอาหารอร่อยอร่อยจากท่านผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองนะคะได้รับชมนะคะมาร่วมให้กำลังใจเด็กๆของเราได้แสดงความสามารถนะคะ
ลูกชิ้นนะคะ จากกลุ่มผู้ปกครองนะคะ มีน้ำดื่มนะคะ
และนอกจากนี้ยังจะมีพิเศษของตัวเองนะคะ เพื่อชิงรางวัล และ
โอ้อันนี้
ท่านผอ.ฉัตรชัยนะคะยังใจดีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน
ไอศครีมนะคะของกองทุนหมู่บ้านเนาะค่ะไอศครีมนะคะ
ที่เป็นนักเรียนดีสีสนามทรายนะคะท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้าน
เปิดของเพื่อนแล้วสิปิดของเพื่อนได้บ่ เปิดบ่ออก <laughs> เปิดบ่ออกนะคะ <laughs>
รบกวนนะคะ ออกมาให้กำลังใจกับเด็กๆของเราได้เลยนะคะ
เปิดบ่ออก <laughs>
เดี๋ยวเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะคะ เราจะทำพิธีเปิดกิจกรรมวันเด็กประจำปีพ.ศ.
อันนี้ผัดเส้นนะคะผัดมาม่านะคะ จากกลุ่มผู้ปกครองนะคะมีส้มตำด้วยนะคะ
2568 นะคะ ท่านผู้ปกครองที่กำลังเดินทางมาเรากำลังรอท่านอยู่นะคะ
กำลังจัดเตรียมเนาะค่ะ มีส้มตำนะ
ค่ะ
และนอกจากนั้นนะคะ
คะ ส้มตำรสเด็ดนะคะตอนเพิ่นตำเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่ง
การมอบรางวัลนะคะ
นะคะ
นักเรียนคะนักเรียนมองมาที่คุณครูเปิ้ล
สลัดปลอดสารสลัดปลอดสารนะคะ
มองมาที่คุณครูเปิ้ล ในมือของคุณครูเปิ้ลจะมี
มีผักมีนมจีนมาให้เด็กๆกิน
อะไร สลาก
กับส้มตำด้วยเนาะค่ะ
สลากนะคะ สลาก
เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะคะ และมีนักเรียนนั่งเป็นแถวนะคะ ถ้าเหลือคุณครูใจดีมอบให้กับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ เด็กตัวเล็กๆที่ยังไม่เข้าโรงเรียนก็แจกกิจกรรมกับโรงเรียนของเราได้เลยค่ะ เก็บไว้ดีๆนะคะ อย่าให้หายนะ เวลาจับแจกรางวัลแล้ว
บรรยากาศตอนเช้านะคะ
นะคะ รางวัลใหญ่ของเรากำลังเดินทางมานะคะ
เดินทางมาพร้อมกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จะมามอบ ของขวัญสำหรับวันเด็กให้กับพวกเรา คุณครูเอวันเด็กปีนี้ คุณครูเอทราบไหมคะ ว่าคำขวัญวันเด็ก